โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์ 2025 รอบ 16 คน วันที่ 22 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาคู่ที่ 1 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเปียวสามพรานคู่มือ 8 ของโลก พบกับหวังเทนซีกับลิมชิวเสียนคู่มือ 35 ของโลกจากมาเลเซีย เวลา 9 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ 11 ของโลก พบกับฮุงยี่ติงมือ 63 ของโลกจากไต้หวัน และ 9 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม มิกรัชพลมักสสิธร กับวาวาณัฐมนไร้สวนคู่มือ 99 ของโลก พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ 1 ของโลกจากจีน เวลา 15 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 9 คอร์ต 1 ประเภทหญิงคู่ ฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์กับเนียนนันทพัฒน์สุขกลัดคู่มือ 83 ของโลก พบกับเพอริตันกับทีน่ามูราลิทารันคู่มือ 4 ของโลกจากมาเลเซีย เวลา 15 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 9 คอร์ต 2 บูมธิดาพรกลีบยี่สุน กับหวาหวาณัฐมนไร้สวนคู่มือ 48 ของโลก พบกับหลิวเชงชูกับถันหนิงคู่มือ 1 ของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสดทูสปอร์ต 7